เออยืนกัน พี่เอ็มเมื่อเช้านี่กระเป๋าที่วางเนี่ยเอาที่ให้มามันมีปัญหานี่พี่เอ็มรับมา
ใช่ เกิดอะไรขึ้น
นะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เด็กก็เอ็มฝากที่มา
ปัญหาอะไรครับ
นะ
ปัญหาอะไร
เอาปัญหามันอยู่ที่แก๊ปว่าอะไรฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ของที่ดีที่สุด
โอ้โห อะไรเนี่ย
ฉันไม่เคยอยากได้
อ้าว
ดูเลย
กำลังดิวเรื่องกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ย
ฉันไม่อยากมีไว้หากมันไม่มีใครมาชื่นชมสิ่งเหล่านั้นคงไม่มี
เล่นมุกอะไรเนี่ย
หมายแค่เธอ
อะไร
กำลังหาอยู่
ทำให้มันสำคัญ ความสุขฉัน คือการได้มีเธอ การได้รักเธอ เท่านั้นที่ต้องการ ไม่มีเธอฉันคงหลงทางคงอ้างว้างและไร้จุดหมาย ขอมอบหัวใจ และชีวิตนี้เพื่อเธอ
ถ้าไม่ก็
ถ่ายใกล้ๆหน่อยเพราะว่ากล้องตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ ถ้าวันนี้เขาไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ แต่เขาฝากพวกเราทุกคนนะคะว่าฝากมาบอกว่า ความสุขของการมีชีวิตแต่ละวัน คือการใช้ชีวิตไปพร้อมๆกันกับคนคนนี้ ได้เรียนรู้การให้บนเส้นทางหัวใจที่มี คนที่ทำให้รู้ว่าเกิดมาพอดีกับคนนี้คนเดียวสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ ไม่มี ข้อความมากมาย แต่เราก็เข้าใจกันเสมอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
รู้แล้วใช่ไหมคำตอบ
รู้แล้วฮะขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็คืออะไร
ครับ
ก็วันนี้นะคะ ถ้ามีข้อความอะไรอยากจะฝากบอกเขานะคะ พูดผ่านกล้องได้เลยเขารอฟังอยู่นะพี่
ก็
เต็มที่เลย
ขอบคุณเหมือนกันสำหรับสิ่งดีๆที่ให้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ว่าอยู่ข้างกันเวลามีปัญหาตลอดก็ขอให้เราอยู่กันไปคบกันอย่างนี้เป็นนานๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณฮะขออนุญาตนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เหมือนกับว่าพี่เอ็มเขาติดแขกอยู่นะคะ เขาต้องรีบไปมากเลย ใช่ เวลาเขามีไม่เยอะนะคะ ยังไงพวกเรานะคะสองคนก็ Happy Birthday นะคะ